สวัสดีค่ะ มาเลาะสวนกันจ้า เข้าเลาะสวนอีกแล้ว ช่วงนี้มันไม่มีปลูกแล้วเนาะ มันก็มีแต่เลาะดู ดูเขา เนี่ยเห็นไหม เริ่มที่จะออก มีหัวแล้วนะ น่ะเห็นไหม เอ้ ไอ้นั่นน่ะ กระหล่ำดอก เริ่มที่จะมีหัวแล้ว แล้วก็พวกนี้ก็เหมือนกัน พวกไอ้ เอ่อ บรอกโคลีก็เริ่มเป็น เริ่มที่จะโผล่แล้ว เริ่มที่จะเห็นแล้ว ว่าเขาเริ่มที่จะออกอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ยเขาออกเห็นไหม อย่างนั้นนะ เนี่ย บรอกโคลี แต่ว่ากระหล่ำ กระหล่ำดอกเพิ่งเห็นดอกเดียวเนี่ย แต่ว่าบรอกโคลีเห็นเยอะเลย บรอกโคลีเห็นหลายดอกแล้ว โผล่ โผล่หลายดอกแล้ว เนี่ย อย่างเงี้ย นี่ก็เริ่มที่จะโผล่แล้วเหมือนกัน บรอกโคลีอ่ะ แต่ว่ากระหล่ำ กระหล่ำดอกเพิ่งเห็นอันเดียว ยังไม่เห็นเยอะ เนี่ย อย่างนั้น เนี่ย เริ่มโตแล้วเนี่ย เห็นไหม เริ่มที่จะโตแล้ว นี่เลย พาเลาะสวนเหมือนเดิมค่ะ อย่างนี้ หันมาฝั่งนี้ดีกว่า ข้ามมาฝั่งนี้ วันนี้ไม่ได้รดน้ำผัก นี่ก็มีแล้วเห็นไหม เริ่มเห็นแล้ว เห็นหลายดอกแล้ว ไอ้พวก บรอกโคลี เนี่ย อย่างเงี้ย เห็นไหม นะ นี่ก็ออกแล้ว นี่ก็เห็นแล้วนะ จะเห็น แต่ว่ากระหล่ำดอกเพิ่งจะเห็น เห็นดอกเดียวเอง ต้นนี้โตแล้วเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ต้นนี้โตแล้ว เดี๋ยวก็ได้เก็บแล้วเนี่ย อย่างเงี้ย เพราะว่าปลูกแต่หัวปีไง ตอนนี้เพิ่งจะเดือนมิถุนาเองเนี่ย เพิ่งจะเดือนมิถุนาเนาะ ก็เริ่มที่จะออกแล้ว วันนี้ไม่ได้รดน้ำเขา ก็มาต่อ เนี่ยไอ้นี่ก็เริ่มที่จะออกดอกแล้วเหมือนกัน อุ้ยเห็นหลายดอกเลยแบบนี้ เนี่ย หอมนี่นะ ถ้าเห็นเขาเป็นดอกนะ ต้องเก็บออกนะ หอมไม่ว่าหอมหรือกระเทียม เนี่ย ต้องเก็บออกเหมือนกัน เมื่อวานนี้เก็บไป เก็บไปอันหนึ่ง วันนี้เห็นเยอะเลย เห็น เห็นเยอะเลย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาเก็บออก ไม่เก็บไม่ได้นะ เพราะว่าเขาไม่ลงหัวนะ ถ้าไม่เก็บนี่คือเขาไม่ลงหัว เนี่ย เนี่ย วันนั้นเราเก็บไปเนี่ย ตัวนี้ ถ้าไม่เก็บออกคือหัวไม่ ไม่ลงหัวเลย หอมเนี่ย ต้องเก็บออก เนี่ย เห็น เห็น หลายอันเลย รดน้ำเขา วันนี้ไม่ได้รดหรอก รดทุกวันเนาะ ไอใบเขาแบบว่ามันสูงมันยาว สูงยาว ดูดิ หักไขว้กันไปมา อย่างเงี้ย หักไขว้กันไปมาหมด อูดอกวันนี้ดอกโผล่เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวต้องมาเก็บ เก็บไปลวกกินกับน้ำพริกอร่อย นั่นเลย ต้องเก็บไม่เก็บไม่ได้ เพราะว่า ถ้าไม่เก็บคือไม่ลงหัว เป็นอย่างนั้นทุกปี หัวจะเล็กนิดเดียวถ้าไม่เก็บนะ เพราะว่ามันจะไปที่ดอกเขาหมด เนี่ย ประมาณนี้เลย วันนี้ไม่ได้รดน้ำก็เลยเป็นแห้งๆหน่อย โตแล้ว ดอกเยอะเลย ต้องเก็บแล้ว นี่ก็เริ่มที่จะนี่แล้วเหมือนกันนะ ถึงได้ต้องเก็บออกเนี่ย อย่างเงี้ยต้องเก็บออกนะ ไม่เก็บไม่ได้นะ เพราะว่าเนี่ย เริ่มที่จะเป็นดอก นี่ก็ดอก นั่นก็ดอก เมื่อวานนี้เพิ่งเห็นอันเดียวโผล่ เห็นเห็นโผล่อันเดียวเราก็เลยหักออกเนาะ แต่วันนี้โผล่ตั้งเยอะ ไม่ได้ต้องเอาออก เดี๋ยวไปต่อนะคะ ดูดิหน่อยนะ ต้องต้องรีบเอาออกหอมต้องรีบเอาออก เพราะว่า ให้เขาลงหัว นี่เลยนะ กระเทียมก็เหมือนกันนะ กระเทียมก็เริ่มที่จะขึ้นดอกแล้วเหมือนกัน เนี่ย ดอกเริ่มโผล่นะ เหมือนกัน เพราะว่าในยอดยอดเขาเริ่มที่จะเป็นแบบเรียวๆขึ้นแล้วอย่างเงี้ย เนี่ย ยอดเขาเริ่มเป็นที่แบบ เป็นเรียวๆขึ้นอย่างนี้เขาจะออกดอกอะ กระเทียมอะ กระเทียมนี่ก็ต้องเก็บออก เพราะว่า อ่าถ้าไม่เก็บ มันก็ สารอาหารมันไปเลี้ยงเยอะไง แต่ถ้าเราเก็บดอกออกปุ๊บ มันก็จะลงหัวดี กระเทียมก็เหมือนกันนะ ต้อง เก็บออก ไม่รู้เหมือนกันว่ากระเทียมที่บ้านเราเป็นเป็นหัวไหมโอเป็นในดอกไหม แต่กระเทียมกระเทียมพันธุ์นี้เป็นดอกเนี่ย เป็นกีบเล็กนะ เป็นกระเทียมกีบเล็ก แต่ว่า ดอก อ่า ดอกเขาอะเวลาเขาขึ้นดอกเนาะเราก็ไปปลูกได้นะ ไปทำพันธุ์ได้ กระเทียมอะ เนี่ย เพราะว่าเราเอาไว้มันก็มันก็แตก มันก็ออกหน่อเหมือนกัน แล้วก็ ไอ้ไอ้นี่เหมือนกัน ออกรากออกหน่อ แล้วก็ ไปปลูกได้เหมือนกันทำพันธุ์ได้เหมือนกัน ไอ้ตัวดอกเขาอะ แต่เราเก็บออกไง เพราะว่า ให้เขาลงหัว ถ้าไม่เก็บมันก็ลงหัวอยู่ แต่หัวไม่ไม่ใหญ่ หัวไม่ใหญ่ ไอเนี่ยกระ กระเทียมนะ แต่หอมอ่ะ ถ้าไม่เก็บออกนะ คือไม่ หัวไม่มีเลย ขึ้นไปกับ ดอกเขาหมด ต้องเก็บดอกเขาออก เนี่ย ปีนี้ปลูกไม่เยอะเนาะ ปลูกไอ้ที่เยอะก็มีสองอย่างนี่แหละ มีกระเทียมกับหอมเนี่ย อย่างอื่นปลูกไม่เยอะ ว่าไม่เยอะก็มีอยู่นู่นนะ ฝั่งโน้นก็จะมี บัวหิมะแล้วก็หัวแก่นตะวันนะ ต้นแก่นตะวันนะจะเยอะ นี่แหละมีอยู่สี่อย่างที่เยอะๆนะ อย่างอื่นก็ปลูกพอได้เก็บกินเนาะ เนี่ย กระเทียมงามจริงๆ และปีนี้นะ ได้ได้รดน้ำบ่อยๆ เพราะว่าปกติเราไม่ได้รดน้ำ บ่อยๆทุกปีนะ เพราะว่าทุกปีเราจะปลูกเยอะเนาะ น้ำมันก็ ไม่พออย่างเงี้ย แต่ว่าปีนี้เราปลูกไม่เยอะ มันก็ได้รดน้ำแบบเต็มที่นะ คอยดูหัวเขา กระเทียม ดูดิหน่อยดูความสวยงามของเขา สวยงามมาก อย่างนี้เลย แล้วแล้วต้นเขา ใหญ่ใหญ่นะลำต้นเขาอะ ดูลำต้นเขา ใหญ่มาก อย่างนี้ ลำต้นเขา ใหญ่ ดู เดือนหน้าก็เก็บได้แล้วนะกระเทียมเนี่ย กระเทียมมันมันลงก่อนไง ลงตั้งแต่เดือน เดือนตุลากระเทียมลงก่อนหนาวอีก ลงก่อนหนาว แต่ว่าเขาจะมา มีหน่อตอนนี้แหละตอน ประมาณช่วง มกรามีนานี่ก็มีแล้ว มีหน่อขึ้นแล้ว แต่ว่าลงก่อน ลงก่อนหนาว เนี่ย สวยเลย หญ้าเริ่มยาวอีกแล้ว จะได้ตัดหญ้าอีกแล้ว เนี่ย เห็นไหมมีแค่นี้เองปลูกผักปีนี้ ตรงโน้นก็โล่งเห็นไหม ตรงโน้นว่าโล่งก็ก็มีนั่นอยู่แต่ว่าสงสัยไม่ได้กินหรอก เราก็เลยปล่อยไอ้ตัว อากาโชก เราปล่อยเขาเพราะว่าต้นยังเล็กอยู่เลย แสดงว่าปลูกที่นี่ไม่ได้ สู้ ความหนาวไม่ได้หรือยังไงไม่รู้ไม่โต ปีที่แล้วโตอยู่นะ แต่ว่า ไม่รอดหนาว ปีที่แล้วไม่รอดหนาว แสดงว่าไม่ได้กินหรอก เราก็เลยปล่อยทิ้งไปดู แต่ก็ยังมียังเห็นอยู่ แต่ว่าไม่โตเฉยๆ เนี่ย ดูนู่นนะเอม อยู่ข้างรั้วนู่นนะ ไม่ใช่อะไรนะ ต้นผักกูด ผักกูดเขาลามเข้าสวน เขาลามเข้าสวนแล้วเขาก็ เราพยายามตัดออกนะ เวลาเราตัดหญ้าเราตัดออก เพราะว่ามันอยู่ในสวนเนาะ ที่จริงอะมันอยู่รอบนอกแล้วนะ ทีนี้เขาลามเข้ามาไง เราก็เลยต้องตัดออก ไอ้พวกนี้ก็ยังไม่โตเลย แต่ยังมีเวลา เพราะว่ามีเวลาตั้งสองเดือน เดือน กรกฎาแล้วก็สิงหาเนาะ เนี่ย ต้นไอ้ บัวฝรั่งซุกี้นี่ เนี่ย ยังไม่โตแต่เป็นดอกเลยนะ คือยังไม่สมบูรณ์ใบเพิ่งเริ่มจะเขียวขึ้น เพราะว่ามันอากาศมันเริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วมันมีแสงแดดขึ้นมา ใบก็เริ่มที่จะเขียวขึ้น วันนี้ไม่ได้รดน้ำผักแล้วมีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่าอะไรไม่รู้เป็นเป็นอะไรที่แบบ เหมือนขาดอะไรอ่ะ เพราะว่าเคยรดทุกวันแล้วไม่ได้รดดูดู ดูบลูเบอร์รี่กำลังเป็นดอกเป็นลูก ไม่ใช่เป็นดอกเนี่ย ต้นนี้เขาติดลูกแล้ว เต็มเลย ดกมากบลูเบอร์รี่ พันธุ์อะไรน่าจะเป็นเลเกนซี ตัวนี้ ดกมาก อุ้ยหอมด้วยนะ ตัวนี้ดอกดอกยังยังไม่ร่วงเท่าไหร่เนี่ยเนี่ย ตัวนี้ก็ดกนะเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอะไร ตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้ไม่ใช่เลเกนซี มันจะมีอยู่สามสายพันธุ์ที่นี่ตรงนี้เนี่ย รวมกันอยู่เนี่ย เลเกนซีนี่จะเป็นดอกหมดแล้ว ตัวนี้ไม่ใช่เลเกนซีนะ ดูดิหน่อยนะ สวยสวยบลูเบอร์รี่ เขากำลังติดลูกเนาะ สวยเลย ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจมาเลาะสวนด้วยกันนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย